คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เอาเลย
เอาเลย หายแล้วเนี่ย
เอาวะเจ๊
เอา
เอา เอาเลยว่ะ
เอา
เอาก็เอาเอา
เอา
อย่าว่าข่อยนะ
เออว่าจะดอกเอาลงเดียวของก็ได้
โอเคโอ้ย เอาเลยว่าเอา
เอา
ให้โอกาสอีกเทื่อนึงเอาเอาเอาก็เอาวะ
เอา เปิดนี่ลงอะไร
นี่เฝ้า
เอาก็เอาวะ
เอา
เฝ้าเอาเขา
เรียบร้อย เอาวะนี่เอาข่อยบ่เอาเงินเจ้าหรอกโอ้ยนอเจ้าอะไร
พอเป็นใจเนาะ
เจ้าเอาใจบ่ข่อยก็ได้เงินฟรีแล้วคันเจ้าเอา
เอาคือว่าซั่น
ห่วย ลองมึงใส่แหวนออกสิเนาะ
622
เอาเอา
เอาอย่างเดียว
เบิ่ง เอา
เวลาอันนี้บ่ทันได้ว่างเข้าใจบ่ ห่วย
อีหยังล่ะบัดนี้
หาให้ลูก
หายแต่ลูกเนาะเจ้าก็เลย
หาเงินยังบ่ทันได้ว่างอยู่
ไปอีหลาพุ่นไปนั่งพุ่นไป ไปอย่ามาวนแม่
เว้ายากว่า
ไปอีแม่หาเงินไปทั่วไป ไปนั่งพุ่นอีหยังนี่อีหยังนี่
น้ำก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเสื้อ
อีหยังนี่สิเปลี่ยนเสื้อติ
เด้อ
เสื้อสิเปลี่ยนเสื้อติไปไปนั่งพุ่นก่อนไป
อืม
เดี๋ยวแต่งตัวงามๆเด้อ แต่งตัวงามๆเด้อไปเซเว่นอยู่บ่
เปิดไปเจ๊เฮา
สิไปเซเว่นอยู่บ่
เขาก็น้อย หาคอย
โอ้
อ่าเอี้ยวเอี้ยวอันนี้เต็งต่ำมันบ่เนี่ย
เอาไปเลย
เออ โอ้ย หาสองหาสามหาเอียวบลง
แม่เฮ็ดได้จังหวัดนี่
หาเอียวมันที่ใส่พวก
แม่หาเงินหาทองได้จังค่อยมากัน
เท่าไหร่แล้วนี่
3,000
3,000บ่เนี่ย
เนี่ยเอามานั่งพี่รถ
นี่3,000
เป็นทำนี่เด้อ เรื่องแม่ทำสุด
หนึ่ง สอง 3,000อ่ะไป อ่ะมาเลย ไป
ตาแรกคือแหกมันแต่ว่าตัวนี้
ตาแรกแหกเสียติ
อืม อ่ะเบิ่งเด้อ อืม
ก็เอาดีเถอะ อ่ะ หกสี่
ไม่ว่างหันมันออกเอียงก็จะว่าออกดีที่หก
จ้ะ
ฮะ ว่างหันออกหายเอียวๆ <laughs> คือออกดีที่หกเลย
ไปไป
ข่อยงงกับเจ้าอีดีแหละ
มันก็งงกันแต่จะยังงงตามไปเลยมันเรายังสนใจป่ะ
แต่ก่อน
ไม่ว่าออกได้หกเนาะมันโมเมนต์หกบางหันมันหายเอียวๆเอาเปิดความจำเจ้าสันอีหลี
อืม ไปเลย
สมสายยายาเจความสั่นจำจำสั่นออกหนึ่งสองสาม
โอ้ยหนึ่งสองสาม
กินแล้วเนี่ย
มันกินเรียบ
กินเรียบข่อยเขย่าออกแต่ตามข่อยก็ได้กินกันได้ซุ่มเจ้า
ตามแนวใด
ลงไปตัวติดแสดง เท่าไหร่นี่ สองพันเนาะ
2,000
ของเจว่ะ
ของเก๋นี่ล่ะ
เจคือลงแม่นได้เจว่ะ ติโถ ยายเจ
ฟ้าครึ้มฝน
เวลาเด็ดไฮโลนี่ไปหาจ้างคนมาเบิ่งเอง
เอาเบิ้งเบิ้งเด้อ เห็นสิออกหยังดอก เห็นแดนหาเอารถ
เอามันหมดคุมันนี่ เอา
โอ้ คือว่ามีหกคือบ่ลง
บ่ บ่ได้
อันนี้หนึ่งสองสามมาเลย ลิ้นมัดเนี่ยเด้อเดี๋ยวบ่เห็น
หมดแล้วบ่ได้มัน โอ้โห
เอียวเอียวเอียวหา
ฮ่าฮ่าเอียวกิน
หาหาเอียว เมื่อกี้หา
โอ้
11
หาเอียว
ยดีเลยให้เอาไปดู
แต่ว่าคือสั่นจังสั่น
กินนะมันเด้อ
โอ้ตายมันจะสอง
กินเบิด
บ่พาหัวไปใส่ บ่พามันลงอยู่แต่ห้อง
ไอทิศไปกดเงินบ่ไอทิศดิ
อ๋อเพิ่นไปเข้าห้องน้ำตัว
บ่ คือว่ามันไปกดเงิน
ขี้แตกเพิ่นว่า กินสมมะขามลายว่าซั่น แม่นบ่
มีแห้งได้บัด
ว่าวเสียงรอ
นี่
สิไข้แน่ที่บัด
ตีก็บ่ให้
ผู้ว่าวเสียงรอนะ
แม่นแม่น
มันมึน
ออกมาแล้วเว้ย
กินส้มหลาย
เอาเบิ่งเด้อนี่ มันก็เจ้าพากันหาบเอาเงินบ่เห็นบ่เจ้าบ่พามาเอา
เอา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 
เจ้าบ่พามาเอาก็เจ้าหาบเอาเงินเห็นบ่
เสียงมวนแท้
เสียงม่วนๆนี่ แม่นบ่เจ๊หาบเอาเงิน
ฮะจักหัวหาดูเขาได้บ่เบิ่งหยัง
ห่วย กันให้ลูกบ่หมานเด้
ว่า สิหาน้ำหมูนี่สิบ่ทันหมู ตำ
พาดมึงแน่เพิ่นออกห้องน้ำมาใหม่เพิ่นใส่รถ
ตำเอียว
เอาแล้วเด้1,000
ไหน
นี่นี่นี่เอาใส่นี่ใส่นี่
100
แม่งร้อยบ่
โอ้ใบลอยบ่คือสิเล่นใบลอยเนาะเจ๊
เป็นไงสิ
เบิดเงินติ
หนึ่งสองสาม
บ่
ใส่
สี่ห้า
คอยเล่น
แล้วหยัง
หก
คอยเล่นคอยกิน
แปดเก้าสิบเอา แถมโปรโมชั่นกัน
โอ้ย
เพราะว่า
มื้อแลงสินำอีกสาม
ความยัง
สามดอก
แม่น
อ๋อ
อ่า
อีหยัง
ยา
อย่าอี
นั่งคักๆเมื่อนั้นมานั่งนี่ก็ยังไปเฮ็ดงานนั่งนั่งบัดนี้
นี่นะ บ่มีดอกตามอยู่หั่น
บ่ทายแล้วมันเอ็นข่อยขึ้นน้ำคอข่อยนี่แหม
เอ้าไปจังไหนมาจังไหนบัด
ตามบ่ได้ขอ
เป็นยัง
อะ
ไปแล้วบ่ได้
ผู้ใดตั้มเยี่ยวข่อยไป
ขอยเอาไปบ่ได้
เจ้บ่
โอ้
หาใส่หกสูงบ่ได้
อ่า
นี่บ่
อืม
อยู่หกสูงแล้วสิเนาะโอเครู้เรื่องอ่ะเปิด
เอาเอา ดู บ่บัดนี้คันแขนยาวหัวบ่ไปเด้
เรียบร้อยตัวเก้าอีกแหละ
สามเอ้ย
กิน
แต่มือบอสันเด้อ
โมเมนต์มันออกหาหาเอี้ยวตอนนั้นบัดนี้มันหาหา
เรียบร้อย
เอาหาหาสาม
สาม
เรียบร้อยบ่
ถือติ่งสูงเนาะ
โอ้
ไปเต็งสูง
ได้ผู้เดียว
แต่ผู้เดียว
มืออะไรคนเดียว
เจ้บ่
เจ๊
จะมืออะไรคนเดียว
เจ้เอา
ผู้ใดเจ๊บ่ป๊าดเจ๊
เจ้ไปค่าทุนไหม
หนึ่งสอง
5,000
สามสี่ห้า
ปาดเอาเงินไปค่าเสย
5,000 ดีๆหนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
อืม
โอ้
เอาเงินไปค่าทุน
ขนาดดีๆว่าเจ๊
เออ
เพิ่นเอาไปขายเลย
จังได๋ซะ
หาสาม มือมักอะไรมักอันนั้น
อัน นั่งหลายๆมันบ่ดีเฮ็ดงานสำบายหลายมันบ่ดีเด้นี่
เอาเบิ่ง
เดี๋ยวไปก่อนนะ
มีสี่บ่วะ
บ่แทงหลายแล้วคุณหมด
สี่บ่มีเว้ยเดี๋ยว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 
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พังไปห้องน้ำเลยใช่ป่ะ
เปียก ออกมาเลย
เอาเบิ่ง
แดกแบงลอยได้
อืม นี่บ่
คอยเที่ยงจะแบงลอยมาวันนี้
คือเป็นจังซั่น
วันนี้แทงแบงร้อยไม่ต้องแทงเยอะฉัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันคือสั่น
หนึ่งสองสาม
ต้นหลายได้หลายเขาจะว่าต้นหน่อยได้หน่อยเขาจะว่า
มาสิมาดีจ้ะ
บ่คุ้นกับสันสีบ่คุ้นกับมือเจเนี่ยจังลงดี
เย่เราจะได้กันถือแต่เจ้าเนี่ย
เจ
<laughs>
เนี่ยลงยามใดได้ยามนั้นคันตาย1 2 3กัน1 2 3ตำหันลงเอาแต่ละมือ มื้อนี้
มา
มื้อนี้ตายหกมื้อนี้
บัดสิพากันนัดไปเล่นตั้งหากซ่องเพิ่นอีกเด้อบัดนี้ เล่นอีหยังก่อนยายเจ้ อีหยังก่อนเจ้าคือว่าเจ้า
ไปไหน
ไปเล่นบ่บอกข่อยน่ะ
โอ้
คือจังว่าเจ้าไปเปิดช่องอีหยังของเจ้า
พอไปเปิดจ่องแล้วก่อน
ช่องอีหยัง
ส่องนี่แหละ
ช่องอีหยังชื่อช่อง
ดอลลี่ ดอลลี่
ดอลลี่อีหยัง
ว่าจะใส่ดอนด่าอยู่บ่ใส่
ฮะ
ลอนนี่วัดดวงลอนนี่วัดดวง
ตอนนี้
อ๋อเจลอนดี้วัดดวง
เออ
เอาเอาเอา
โอ้
ตามตามตาม
ไปลักเล่น บ่ยอมเอิ้นข่อยเนาะเจ้าก็เลยหาสอง
ห้าสอง
ตามบ่บาน
เอี้ยว
โอ้
ตามไหมตาม
ย
ตาม
ไหม
ก็เลือกคนที่มาเบิ่งจักพัน
หาสองเอี้ยว
5,000 ว่าเหยียบลงมากินกำไรอยู่
5,000 ติดตาม 2,000
กินเบิดเด้อนี่
กินไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า5,000
5,000เนาะ
5,000
อืมอย่าตำเท่าไหร่2,000โอ้จะเป็น
อ่ะกินเบิด
ตำพร้อม
เออเจ้าสัญญาเว้ย หาสองหาสามเนี่ย
นั่นล่ะไปรี่เล่นแต่
มาขึ้นมาบัดเนี่ย
ไปรี่เล่นยันแต่ข่อยได้เงิน
หนึ่งสองสามสี่
เรื่องแต่เมื่อเจ๊
อันนี้2,000บ่หรือสาม
ไปลึงมือเจ้แล้วไป
เออ
ลักเล่นกัน
2,000บ่
2,000
บ่ยอมชวนได้เพิ่นคู่มื้อนี่
สองสาม สี่หลักเด็ดเนาะ
เอาสี่เต็งต่ำอีก5,000
อืม
ไปโลกแต่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสองเอียวเจอยู่
หนึ่งสองสามสี่
มานบ่ล่ะไปเล่นเองอ่ะ
ห้า
ให้เจ้
บ่จะใจถึงใจผิดเลย
ไปเล่นเองมานบ่ล่ะเจ้า
ได้อยู่บ่ได้
นั่นเนี่ยเห็นบ่
มาสิ ขาดทุนอยู่หน่อยหนึ่ง
โอ้ยเจ้าขาดข่อยแล้วเจ้าสิรู้สึก
ป้าจะได้อยากจะบ่ได้ล่ะ
เจ้าบ่เอิ้นข่อยไปนำน่ะ
เอาเบิ้ง
เนาะ
เขาเจ้าตัวกินเบิดเด้เจ้าเอาเบิ่ง
เอาเบิ้ง
ขาดจะบ่ได้แล้วเพราะว่า
เอิ้นข่อยไปนำแหม
เอาแหลกในดอยนึง
บ่ให้ข่อยเล่นข่อยก็ไปเบิ่งให้ก็ได้ตัว
แบ่งร้อย
เล่นไฮโลบ่มีบริการบ่ได้เด้
FC ก็บอกว่าเอาพอดีไปนำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอาไปซ้ำเติม
ไม่คันบ่ให้ข่อยเล่นก็ให้ข่อยไปเบิ่งให้ตัวเจ้าก็ได้ ถ้าเขาเจ้าขี้ตัวเจ้าโกงเจ้าเจ้าก็คือสิได้เงิน
หนึ่งสองสาม โอ้
หก
ไปเล่นนำข่อย <laughs> เขายังโกงกินอยู่
ห้า
ของข่อย ย่ำ ผิดพลาดข่อยยังเคลียร์คืนเงินให้เจ้าอยู่เด้เจ้าไปเล่นกับเขาเจ้า
สองสามสี่เด้อนี่เด้อ
เล่นกับเขาเจ้าแปลกหน้าเรียบร้อยแล้วเจ้า เล่นกับผู้ชายบ่เจ้าเล่นกับผู้ใด
บ่นี่
เดี๋ยว
อ๋อไปยิงใครอยู่หรอคันว่า คันเล่นกับผู้ชายนี่เรียบร้อยรถ
หกตำตด ตดตดตดลืมลืม
รถบ่เล่นกับผู้หญิงใครอยู่หรอกเขาเจ้าเว้ากันไง
เต็งหาดิ
เล่นกับผู้ชายแล้วเขาสิโกงเอาเจ้า
มันมีหาหรอวะ
ข่อยอยากเต็งหกบ่ใช่เต็งห้า
ว่า
อีเกี่ยวอีเกี่ยวขึ้นตำตำขึ้นไป
เขาอยากเต็งห้า มาใส่เต็งจ้ะใส่เขาจองอยู่จะใส่ตำจะมี
จื้อแล้วนี่
ผู้ใดเอาตำขึ้นไป
บ่มีให้เอา
ว้าย
มีแต่หกแล้วเขาอยากลงมา
ตามจะลงแต่หก
เจ้าลงหกต่ำบ่แม่นบ่นี่
จะลงหก
บ่ผู้ใดเอาเต็งหกเข้าไป
ข่อยเอา
เออมันมาหอดปีเดี๋ยวเขาสิจ่ายเขาถือ
โอ้
เออเอา
ไป
เอาคือบ่ลงตำสัน
อืม บ่เต็งนี่บ่ได้เงินเด่นจะออกลูกคู่
หกตำเนาะ
มากากสีตำเลย เอาขาดไปเลยป่ะ
อืม
ยังไม่ได้มันถึงวัน ไป
เอาเปิดบัดนี้542โอ้ขาดอีหลีว่ะ
ห้า
11บ่
ไม่ใช่ที่โอ้บุญ
จะหมอ
ฮ่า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 
โอ้
เต็งหาไปเลยเต็งสี่
จ้า
ตายตาย หนึ่งสองสามกินเบิดตัวนี้อันนี้อหย่างสองสามสี่เนาะ
เออ
หมายถึงตัวนี้สองสามสี่
ถือเลยเนาะ พาจุเขาขึ้นบนหิงเลย
ง่ายพาเที่ยวเขาขอยจะเอาไปเฮ็ดหยัง
พาจุเขาขึ้นบนหิงอะใส่อยู่
มามามาจะเอาไปเข็มไปทิ่มไปแทงนั่นเนี่ย โอ้ ตาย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 เอา
เล่นกว่าเลยนะ
จะเอา เข็มมาจ่อหูอันนี้คอยไว้คอย
จะหมอไปจับเลย
เอานี่
จะมันจับเลย
เอาไปเลย เอาเขาขอตึง
เอาไปนี่
ตัวนั้นให้เพิ่น
นี่ค่ะเอาตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จะหมอประกาศสีดำลงมาเสียเงิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา นี่เท่าไหร่สองใบเนาะ
เออ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
อืม
หกเจ็ด 7,000
หนึ่งสอง
แปดเก้าสิบไป
โอ้แข็งแรงแข็งแรง
โอ้ อ่างบ่ทายนี่มีผลกับร่างกายบ่ซื่นบ่สวงตึบตึบงืบอยู่
ห้าสี่สอง
เอา
ฮะห้าสี่สอง
บัตรตัวได้เลยจะมาแทงมาถือ
เสียเงินตัวนี้เอาเบิ่งเด้อ อืม
ได้ไหม พอได้แบ่งร้อยแทงเกิดน้องมาถืออยู่แทงแบ่งพันของเบิดหลายหมื่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ว่าเจ๊ก็เป็นญาติผัวบ่ส่งเงินมาให้เด้นี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่า
เฮ้ย
บ่อยากดอก
ผัวบ่ส่งเงินมาให้ว่าเป็นญาติไฮโลมื้อนี้
จังไรกับให้เพิ่นก็
ฮะ
งาน
ปาดเอา1 2 3มึงกันน่ะ ได้หรอบ่เนี่ย
ครูปรับเพิ่นมามาเพิ่นก็เลยบ่อยาก
เอ้ย
อืม
ไอ้นาฬิกาเราประมาณติ
อันนี้บ่ได้เออพ่อใหญ่ได้กลับมามาครูปรับเพิ่นมา
มันติดธุระติคือจังไหนคือบ่มา
เพิ่นติดธุระเพิ่นนะ
สองสามสี่
เคลียร์งานบ่แล้วเพิ่นว่า
ว่าบ่ไปว่าตั้ม
ฮะ
เก๋เพิ่นอยากยักพ่อใหญ่
ว่าไปข้าว
อ่ะ
นาฬิกายักก็โดนแล้วเพิ่นแม่นเด้พ่อใหญ่นาฬิกา
สี่ตามพ่อ เปิด โอ้
โอ
ย
้ยคือมาจังส
ไฮโลอีก
ผู้ใดเอาไป
ิ
ใส่ไปเอาไปจะไม่ไฟไป
ตำเอียว
อยากไปเอาไปแล้วมัน
ไม่ไฟเอาไปนะ
บ่มีบ่
บ่มี
บ่
มีของเบิร์ด
ลงแต่ตำติตายห่า
โอ้ถือโทรศัพท์แต่ก็ร้อง
โอ้หนึ่งสองสามบ่ได้ได้แต่ตำอันนี้ตำ
เบิ่งอ้าว เบิ่งอ้าวคุณดิ
ลูกจะตีร่างกา
ถ้าเจ้ากดมัน
เย้
บัดนึงหันคือบ่เล่นอันคือบ่เลาะ
ก็ทางโทรศัพท์
หนึ่งสองสามสี่ห้า5,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เต็งหนักคือกันตัวนี้ไหม
แท่งตำเอียว เอ้ โอ้
อ่าติโท
บ่หันว่าตำเอียว วันนี้บ่เอียว
โอ้แบบคิดพอเจ๊สั่นมาสิ ตอนเอียวเจ๊
เอาเบิ่งเด้อเด้อ เบิ่งเด้อ อืม เสียงมวนเสียงมวน ข่อยบ่ได้เขย่าคือเก่าเด้อ
เสียงมวนบ่
เออข่อยไปซ่อม
แดงแน่แบ่งร้อย
ข่อยไปซ่อมเขย่ามาใหม่
ขอแท่งสามเถี่ยวว่า3,000ขั้นมันจะแท่ง 1,000จะว่าบ่พัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11เอาแถมให้เลยเจ๊ใจดี
โอ้ขอบใจเวลาแทงเท่าไหร่ร้อย
เออ ไปเลยมีโปรโมชั่นช่วงนี้แถมให้ แลก1,000แถม1,100
เหลือจากมือเนื้อจะพอจะได้กำไร 1,000
ว้ายแลกมื้อหนึ่งเมื่อข่อยกับบ่แลกเลย
5,000
ดึงห้าหน่อย
แลกเล่นเอาอยู่ แลกมื้อหนึ่งได้11,000ไปแล้ว
เต็งหกเลย
มาเต็งห้าเต็งหก พากันเต็งเอาดิ
ติดตามเลยค่ะ
เอง
5,000
จับไฟแล้วเจน่ะ
ว่า จานถึงคนมั่นใจ
แม่นจ้ะ
646สูงอ่ะ
อืม ไฮโลมาต่ำคือลงหก เจ๊
643โอ้ จะเต็งยังหนึ่งนี่แบ่งตัว
ไปเต็งสี่
ถึงตำได้เอาตำเอาตำไปใช้สูง
จะเต็งสี่ติ
น่ะ ไม่ใช่นี่เพิ่นมักเพิ่นบ่อยากเฮ็ดคือหมู่เออมักขวางหมู่นะเอาไง
เพิ่นมาควง
คันหมู่เต็งสี่นี่คันเพิ่นลงหกสี่คือว่าเพิ่นเอาออกจากสี่เลย นะ
ของข่อยก็สิเต็งได้
เพิ่นบ่อยากให้มันอยู่คือกัน
จะมาข่อยเต็งได้ไปไปไปเปิด
เอาเปิดบัดนี้ ลิ้นแน่ๆจังน้อยมันเดียวบ่เห็นเออ
643
เออยามเปิดยามเปิด
เฮ้ย 653
ไง643สี่ข่อยสี่สามอีหลี
สี่สามเอียว
ตำหมดครับพี่น้องโอ้ย
กินเบิดตั้มใส่บ่มีจักบาท
สี่เอียว
มันมีตามพ่อตู่
กินเบิดแล้ว
บ่มีแล้วพี่น้องเอาไปเนาะ
นั่นแหละขอไป
เป็นทรงเนี่ยไฮโลมีแต่ต่ำพากันลงสู่
5,000
ตาหนึ่งสองสามบ่ลงไม่ตายนี่แม่
ห่วยโอ้ยโดนซีเอียวตัวนี้
5,000 สี่อย่าง
โดนซีเอียวตัวนี้
เต็งสี่ 5,000
บ่ไงล่ะ หาบ่ปีนเป็นหา
เต็งสี่ 5,000 2,000 จ้า
เท่าไหร่นี่2,000 เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยกำไรบาน
ได้ยังมือ
เต็งสี่ 5,000
เบอร์อยู่ดอกเป็นทรงนี่
แล้วยัง
เต็งสี่
เคลียร์กันเองนะ
โอ้
จะนั่งแนวนี้ได้บ่นี่
หนึ่งสองสามมาเร็วสี่ห้าไปยังนั่งบ่เป็นเนี่ย
พระเอกไหม
นั่งไหนได้ขนาดไหน
บ่นั่งบ่ได้
เอาขานั่นละนั่ง
หนึ่งสองสามสี่
ข่อยตกหลุมเขาเจ้าไอ้
เอ้า
ขาบ่ได้หักบ่ได้หยังบ่
นั่งพี่ นั่งพี่นั่งพี่
บ่เอ็นพลิก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้อยข่อยตกหลุมไอ้ เขาเจ้าสิตอกเสาเข็ม เขาเจ้าวางเสาเข็มข่อยไปเคลียร์งาน
หนึ่ง สอง
บ่มีกระดูกแตกมันเนาะ
ตก
สาม
สิได้เฮ็ดถือ
มันสิแตกจั่งใดข่อย
บ่สิได้เฮ็ดถือ
ขาข่อยเคล็ดยังวะ
บ่ปูบ่ได้แตกเห็นมันพลิกซื่อๆแล้วขอยได้ยินแล้วบอก
เส้นพริก
เอ้า
เอาเบิ่ง
มื้อหนึงหั่นพ่อบอก
อิหยัง
โอ้ยเงินหมื่นพะนะ
อันนี้ติงซี่ข่อยได้นี่
เงินหมื่นพะนะ
หนึ่งสองหดบอกอะไรข้อยก็เลยลืมไปเลย
โอ้ยซุมเจ้าก็ได้จ่ายกันให้มันครบกันแหน่อย่าเถียงกัน
5,000 หกเจ็ดแปดเก้า
อันบ่มีเงินก็บอก
สิบไป
เออ
เอาไปขึ้นไปแบบนี้บ่ได้
เต็ง5,000บ่
เต็ง5,000
เอาโอเคเอาเบิ่ง
ง่วงเงินหมื่นคือกันล่ะ
เจ้าก็ส่วนแต่ข่อยคุยข่อยก็บ่ได้เบิ่งนำ
ข่อยมันแหงมือจะสุดยอดคุยหึงข่อยประสาทก่อนเอาอันนี้เอาได้ไหม
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11เอาแถมให้พันหนึ่ง
ได้สามเทื่อได้สามร้อยเลย
ร้อยหนึ่ง เออ
เอาหกอ่ะ
ก็ออมสินมาตั้งไว้นี่
หก
เจ้าก็เอาไว้เทื่อละร้อยเทื่อละร้อยเอาไว้
สิเอาออมสินมาตั้ง
ซื้อนมให้ลูก
เอาสูง หกห้า
เบิ่งนะฮะสามมันขาดๆเลย
ข่อยก็เลยทางเขย่าแล้วขันวางสัน <laughs> ไฮโลออกไปซ้ำพักกันเนาะ
มีเต็งตำอยู่
คันไปรายการมาโดนเด้อข่อย เขย่าสิ
มัน
สำบายมื้อหน้าข่อยบ่ชวนเพิ่นมาดอกข่อย
ไป
เต็งสูง
ง่อยข่อยใหญ่รายการแล้ว
เจ๊เต็งต่ำบ่
ซุมเจ้าลงซุมเจ้าบ่ลงบ่ถึงเนาะ
เจ๊เต็งต่ำบ่
เจ้าก็กินอย่างเดียว
ตามเลยเนาะ
เออข่อยกินอย่างเดียวข่อยบ่ชวนเพิ่นมาดอกมื้อหน้า
ของข่อยของข่อย ข่อย3,000
ห้องไปนี่
ของข่อย
เต็งหก
ชวนแม่บ้านมาดีกว่าเนาะเทื่อหน้านี่แหม
เต็งหกมาเต็งต่ำเด้อ
เบิดนั่นบ่
ไป
เออ
นี่บ่
จับไปแล้ว
เต็งสูงกับมาเต็งต่ำ
เก็บไปแล้ว
นี่สองใบนี่ซุ่มหนามาผ่าปากไว้น่ะ
เมื่อเนี่ย
อืม
อันนี้ตึงสูงอันนี้นี่ผ้าบาก
เออ
บ่แต่ส่วนนี้เนาะ
เออ
ของเราเนาะ
โอเครู้เรื่องอ่ะ ไอเดี๋ยวโต๊ะนั่นไปใส่หยังก่อนผ้าปาก
อืมตัวผ่าปากเต็งสูงเต็งต่ำเต็งหกเต็งต่ำ
โอเค โอเครู้เรื่อง
บาทนี้แหละบ่ได้บาทนี้จักสิว่าจังได
บ่ได้ว่าหยังก็เสีย
นั่นเห็นบ่
ตามข่อย
มันมีแล้ว
เต็งบ่บัดเทื่อนี้ข่อยใส่ผ้าปาก
บ่ได้บาทนี้เขาบ่ยอมดอก
สี่เอียว
เจ้
งานนี้ข่อยกินเรียบ
ห่วยเขย่าเล่นๆบ่ได้ตอนนี้โดนเพิ่นหนัก <laughs> ตายแล้วข่อยบัดนี้
ที่สองก็ไป
เอเล่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
ได้บ่บ่ได้เนาะ
สอง
ได้แล้วเนาะตามข่อย
สามสี่ห้าหกหกพัน
ตามข่อย
ผู้ใดเอาตำข่อย
หนึ่งสอง
เจ้าละเอาตามข่อยมา
แม่นบ่
สามอย่างละ3,000เด้อ
เออเอาไปกินบ่
บ่มีบ่จับเลยกินตัวนี้
กินเรียบบ่เจ้า
ลองนั่นจ่ายเบิดตัว
ลองใจ
โง่
อายุ
อะไรนี่
เดี๋ยวใจตะตำ
หนึ่งสอง
2,000
หน่อย
สามสี่
4,000
ตาม3,000
ๆเดี๋ยวจะตำหน่อยๆ
4,000
4,000เนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ไป4,000
อืม
อันนี้ ห้า
ห้าใบ2,000
ห้าสี่20 2,000
ของเดี๋ยวของนี่ไล่ปั๊บปั๊บย่ามเดี๋ยวของใจนี่ขาด
โอ้ยก็สิ กับเบิ่งนะครับมันแบ่งร้อยเนาะ
แม่น หมู่ไรให้ก้อนเดียวดังข่อยก็ได้บ่ถือเลย
เอานี่ ไป
ถ้าหมู่ไรก้อนเดียว ถ้าคำทันได้ก็ได้ถือ
3,000 หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด เจ็ด แปด เก้า
นับแบงค์ร้อยเลย
สามสาม
สามห้า 15
โอ้ย สามห้า 15 จั่งใด 9,000
9,000 สามสามเก้า
เว้าหลุดไปอีกแล้ว เว้าสามห้า 15 เพิ่นว่ามันบ่แม่นตดหาได้ มันได้สามต่อนี่ หนึ่ง สอง สาม เอาง่ายนี่ เออ หนึ่ง
คันทั้งต่ำนี่ได้สาม
หนึ่ง สอง สาม เอาสองนี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ ครบบ่นี่
โอเค โอเค
เออ
ไปอีกก็ใจดีด้วย
หนึ่ง สอง สาม อันนี้ 3,000 คือกันเนาะ เอาแบงค์ร้อยให้ยายเจกันนะ เพิ่นมักเลย
อีนี่ยังมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นี่หนึ่งใบ โอ้ แบงค์ร้อยแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เอา สองใบ เดี๋ยวเอาแบงค์พันให้ดีกว่า เดี๋ยวสิว่า
แม่นับบ่
เดี๋ยวสิว่าจังซั่นจังซี่
แม่นับ
ไป นั่นน่ะ
โอ้ เมื่อยไปนอนดอกไหม
สอง สาม ไอ้ 3,000 เนาะ หนึ่ง สอง สาม 3,000 ไป
โอ้ย สั่นบ่ขึ้นเลย
หนึ่ง สอง สาม
ขึ้นแต่ต่ำว่ะ
สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
พระเอกขึ้นต่ำ
หนึ่ง สอง สาม 3,000 เนาะ หนึ่ง สอง ขาดอีก 1,000
มันสิเมินห้องน้ำว่า
สาม เอาไป
ออกมาเลยแล้ว มันสิเมินห้องน้ำ
มา มา ตามมา 3,000 ตามมา
ตามเข้าไป
ออกมา มันสิเมินห้องน้ำไปไป
ไปนั่งอยู่ไป บ่าวความเดียวจบเลย
เอา
ขั้นที่สองนี่ก็นั่งโคคาสิดิ
ไป
ขอบคุณ อายุใส่ตำไว้
เอาเบิ่ง